สวัสดีค่ะลุงโจ้
ครับ
อันนี้ช่อง YouTube กรรักแสงสุขนะ กดเป็นเพื่อนหรือยัง
เพื่อนแล้วครับ
อันนี้ต้นอะไรคะลุงโจ้
รับซ้ำค่ะ
ต้นลำซำเนาะ ต้นนี้เท่าไหร่อ่ะลุงโจ้
3,500ครับ
3,500สูงเท่าไหร่คะ
สูง3 เมตร
รอบต้นน่ะ2 นิ้ว
2 นิ้วครับ
อ๋อ เส้นผ่าศูนย์กลาง2 นิ้ว สูง3 เมตรเนาะ2 คูณ 3 3,500เนาะ อ๋อ นี่ คุณขาอันนี้บ้านหนองลำพันนะคะ บ้านหนองลำพันที่ดงบังเนาะ บ้านหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับของปราจีนบุรีเนาะ อันนี้มาบ้านน้อง อันนี้กำลังจะทำการจัดส่งเนาะ ไปไหนคะล็อตนี้ลุงโจ้ ฮะ ภูเก็ตเหรอ โอ้ นี่ทั่วประเทศนะ คุณขารับสั่งได้นะ มีไม้ต่างๆเนาะ ทุกอย่างเลยเนาะ ทุกชนิด ทุกชนิดรับจัดสวนด้วยใช่ไหมป้าเพลิน ป้าเพลินสวัสดีค่ะ อันนี้พี่ใหญ่บ้านนี้เขา
สวัสดีค่ะ
โอ้ พี่ใหญ่บ้านนี้ อันนี้ของเรามองไปเห็นเขาใหญ่บ่ นู่น
เขาใหญ่
มองมุมนู้นเป็นเขาใหญ่ มองเห็นบรรยากาศดีค่ะ วันนี้ลมแรง มีผักสลัด มีหลากหลายที่ปลูกไว้เนาะ อันนี้เรียกอะไรนะ แก้วอะไรอะ่ะ
แก้วหิมาลัย
แก้วหิมาลัยก็มี อันนี้เขาลงไว้เป็นสวนเลย พอมีคุณลูกค้าสั่งเขาก็จะ เนี่ยค่ะ ลงถุงพร้อมปลูกนะ 100% อันนี้ใช่หมดเลย คุณคะนี่ล็อตนี้จะไปภูเก็ตนะ ไปจัดสวน เนี่ย กี่พันต้นคะล็อตนี้140 ต้น โอ้140 ต้น สั่งได้นะคะคุณ สั่งทักถามคุยได้ ผ่านกรรักแสงสุขได้เลย อันนี้ถึงกับมีเม็ดเลยนะ มีลูกด้วยนะนี่ อะไรนี่ มีลูกด้วย ลูกแดงๆ ลูกมันกินได้หรือเปล่าเนาะลูกนิ่มๆ แต่ไก่ไม่ขายนะ ไก่เอาไว้อบ อันนี้บรรยากาศบ้านป้าเพลิน บรรยากาศดีค่ะ มีบ่อปลา บ่อปลาใหญ่อยู่ นี่บ่อปลาใหญ่เนาะ นี่มีบ่อปลาใหญ่ เวลานั้นเขาก็จะมาเอาปลาไปทำอาหารเขาลงปลาไว้ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้มีไหมล่ะป้าเพลิน หน่อไม้หมดฤดูกาลเขาก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ๆ เนาะเขารับล้อมด้วยนะคะคุณ ใครมีต้นไม้แปลกทักถามได้นะ ต้นอะไรนะ ต้นผักกระโดนบ่ ต้นผักกระโดนที่มันเป็นดอกห้อยระยะ ก็รับล้อมใช่ไหม จิกน้ำ อ๋อเขาเรียกจิกน้ำไอเรามันก็เรียกผักกระโดนผักกระโดนเนาะเขาก็ว่าเล่าวเนาะ ผักกระโดนท่าม โอ้เขาเรียกจิกน้ำ แก้วหิมาลัย อันนี้โมกบ่ อันนี้อะไร นี่บ่ โอ้แก้วเหรอ แก้วหิมาลัย อันนี้ลงภูเก็ตอันนี้กำลังให้น้ำอยู่ พร้อมส่งพรุ่งนี้เดินทางบ่ โอเคร่ำรวยร่ำรวยโอ้นี่ บรรยากาศดี ก็จะอยู่กับสวนแบบนี้ ใช่หมดเลยสุดตรงนู้น มีด้านหลังรถนู้นอีก มี ที่เป็นของตัวเองโชคดี
ลำตามต้นละ1,000 กว่าบาทนะเลือกเลย
ไหนคุณ พันเท่าไหร่อ่ะ พอลูกค้าสั่งก็ล้อมเหรอคะ โอ้นี่1,500ล่ำซำ อันนี้ล่ำซำต้นละ1,500อันนี้อยู่ในดินนะ พอคุณลูกค้าสั่งชึบเขาก็จะล้อมเลย ล้อมแล้วก็จะมีกำหนดว่ากี่วันขึ้น เขาจะล้อมนี่เขา ทำรอเลย อันนี้ปลูกรอลงดินรอ 100% เต็มเปอร์เซ็นต์นะ การปลูกดูแลเอาใจใส่หลังการลงดินใหม่ตามระบบเขาเนาะ เขาก็จะมีกล้วยมีอะไรนี่ มีมะพร้าวนี่ร่มเย็น เนี่ยบรรยากาศถ่ายตอนสายหน่อยเนาะ นี่บรรยากาศตอนสายหน่อย ลุงโจ้กำลังให้น้ำ ลำซำต้นใหญ่ ศูนย์กลางนิ้ว2 นิ้ว ลำต้น2 นิ้วคูณสูง3 เมตร ราคา 3,500 โอเคค่ะ สนใจทักถามคุยได้นะคะสั่งได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ รับจัดสวน รับจัดสวนรับ สั่งได้เลยต้นไม้หลากหลายชนิดทักถามได้นะคะที่เพจ อะไรนะสศินาคำหาด เพจเฟซของสศินาคำหาดเขาจะมีลงสวนลุงเทียมในนามสวนลุงเทียมกัน จ้ะเดี๋ยวเขาก็จะลงของเขาไว้ เขาจะลงไว้หลากหลาย อันนี้คนงานนี้มาจากไหนคะ คนงานนี้
พม่า
พม่า มาพูดไทยได้ไหม
นี่นะ
พูดไทยได้นิดหน่อย นี่ คนนี้ติดใจปลาร้าท่าเกษมนี่ ติดใจปลาร้าบ้านท่าเกษม
ลูกค้าไม่ใหญ่ดำครับ
โอ้ลูกค้าแม่ใหญ่ดำ <laughs> คิดถึงยายดำ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ